สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม GIRLS FRONTLINE สอง EXILIUM นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Ksenia นะ ตัวละครนี้จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ สายอยู่ที่ Support นะ มาดูกันที่ skill นะครับ การโจมตีธรรมดานะครับ จะทำ damage ต่อโล่ สาม หน่วย แล้วก็เลือก หนึ่ง เป้าหมายในระยะ หก ช่องนะครับ ทำ damage กายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันที่ skill ติดตัวก่อนนะครับ skill ติดตัวเมื่อ ศัตรูนะครับที่อยู่ในระยะเนี่ยถูกโจมตีโดยฝ่ายเรานะครับ โดยที่การโจมตีต้องเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวใส่เนี่ยจะช่วยยิงสนับสนุน หนึ่ง ครั้งนะครับทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ต่อโล่ สาม หน่วยนะ แล้วก็จะ buff นะ <coughs> มี buff Blessing Assault สอง นะครับ ให้กับพันธมิตรนั้น สอง turn นะ Blessing Assault เนี่ยจะทำให้เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็น buff ประเภทไฟนะครับ แล้วก็ไอเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะ trigger ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะ หากอยู่ในสถานะ Heat Recovery นะครับ จะทำ damage ต่อโล่เพิ่มอีก หนึ่ง หน่วยด้วยนะฮะ ก็เมื่อจบการกระทำเนี่ยจะได้รับแต้ม skill หนึ่ง แต้มนะ <coughs> ในส่วนของ Heat Recovery เนี่ยมันไม่ได้ เขียนเอาไว้ในเกมนะครับ แต่ถ้าไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์นะฮะ จะมีเว็บที่เป็น ไอ โอ พี Wiki นะ เขียนไว้อย่างนี้ครับ ก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับ จะเด้งเลือดให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากพลังโจมตีของผู้ที่โจมตีนะ แล้วก็จะเด้ง ไอ้โล่เนี่ยเพิ่มขึ้น สอง หน่วยนะครับ อีกทั้งสุ่มลบ buff นะครับ ของผู้ที่โจมตี หนึ่ง buff จะสามารถเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเข้าใจว่า หนึ่ง ครั้งต่อ turn แหละนะครับ แล้วก็คิดเป็น buff ประเภทไฟด้วยนะ ต่อมามาดูกันที่ skill หนึ่งนะฮะ skill หนึ่งจะเป็น skill ทำ damage นะครับ ใช้แต้ม skill สอง หน่วยทำ damage ต่อโล่ สอง แต้มนะฮะ เลือก หนึ่ง เป้าหมายในระยะ หก ช่องทำ damage เป็นกายภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ debuff ใส่เป้าหมายนั้น เป็นเป็น debuff ชื่อ Flammable นะครับ สอง stack ซึ่งมีผลคือถ้าเป้าหมายที่ มี debuff นี้อยู่เนี่ยโดน damage ประเภทไฟนะครับ จะทำให้โดน damage โล่แรงขึ้นนะครับ สอง หน่วย แล้วก็ผู้ที่โจมตีเนี่ยจะได้โล่ แบบฟื้นฟูโล่ สอง หน่วยด้วยนะครับ ทุก damage ไฟที่ถูกโจมตีไปนะครับ จะกิน stack หนึ่ง stack นะครับทำให้ stack ของ Flammable หายไป หนึ่ง หน่วย ซึ่ง stack เก็บได้มากสุด สอง stack นั้น อันนี้ก็คือเต็มแล้ว สอง stack นะครับ อีกทั้งนะครับจะโดน Overburn ด้วย เอ้ย Overburn เนี่ยมันจะเป็นผลมาจาก skill level สอง ซึ่งจะปลดล็อกเมื่อขึ้น วี หนึ่ง นะครับ ก็คือต้องมีตัวซ้ำหนึ่งตัวนะ ปลดล็อกมา Overburn จะมีผลทำให้นะครับศัตรูที่ติดสถานะเนี่ย เมื่อจบ turn นะครับ จะโดน damage เป็น fixed damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่ตัวเองและพันธมิตรรอบๆตัวในระยะ หนึ่ง ช่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีส่วนของ ถ้าเกิดว่าอยู่ ตัวละครเนี่ย มี damage ไฟเอ้ยไม่ใช่ damage ไฟ buff ไฟนะครับ มี buff ไฟ สอง หรือมากกว่านั้นเนี่ย หมายถึงตัว ตัว Ksenia เองนะครับ จะ โจมตีเพิ่มเติมนะครับ ใส่ศัตรูเป้าหมายเดิมเนี่ย ทำ damage ไฟนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ทำ damage ต่อโล่สองหน่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ไว้โจมตีนะครับ เป็น skill debuff ใส่ศัตรูทำ damage เพิ่มเติมเข้าไปนะ ต่อมานะครับ skill สอง อันนี้จะเป็น skill buff แล้วก็ heal แล้วนะ เลือกอใช้แต้ม skill สองแต้ม เลือก หนึ่ง พันธมิตรนะครับ ในระยะ หก ช่อง เด้งเลือดให้ก็คือ heal นั่นแหละ heal หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ ฟื้นฟูโล่สองหน่วยนะ buff Heat Recovery นะครับ ให้กับ ตัวพันธมิตรที่เลือกด้วย และหากว่าการ heal นั้นทำให้เลือดของตัวละครที่เลือกเนี่ยของพันธมิตรที่เลือก เต็มนะครับ เลือดเต็มจะได้ buff Blessing Assault สอง เพิ่มขึ้นมา สอง turn ด้วยนะ อันนี้อธิบายไปแล้วนะว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับท่าไม้ตาย อันนี้จะเป็นท่าไม้ตายคือท่าโจมตีอีกเช่นกันนะครับ แต่ก็รวม buff เข้าไปด้วยนะ ท่าไม้ตายจะเป็น cooldown สอง turn นะครับ ทำ damage ต่อโล่ ห้า หน่วย จะ buff Heat Recovery แล้วก็ Blessing Assault สอง เป็นเวลา สอง turn ให้กับผู้ใช้งานก็คือให้กับตัว Ksenia เองนะ เลือก หนึ่ง เป้าหมายครับในระยะ หก ช่องทำ damage เป็นไฟนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะ ก็จะเห็นว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเน้น หนึ่ง คือเน้นการ buff นะครับ สอง คือการทำ damage อ่า buff buff debuff แล้วก็ทำ damage นะครับ เป็นส่วนมาก แล้วก็ส่วนของ skill heal เนี่ยจะค่อนข้าง drop ไปเลยก็คือจะมี heal แค่ skill เดียว heal เป้าหมายเดียว แล้วก็ไม่มีการ heal เสริมด้วย คือตัวละคร support อื่นๆ บางตัวก็จะมีแบบ ถ้าช่วยยิงสนับสนุนแล้วจะ heal ให้เพื่อนพันธมิตร หรืออพอโจมตีไปแล้วก็จะ heal อะไรเงี้ย มันจะมี แบบจุด trigger heal มากกว่าหนึ่งนะครับ ตัว support ส่วนใหญ่ ซึ่งตัวละครนี้ไม่มีครับ ตัวละครนี้จะเน้นไปที่การ buff แล้วก็การโจมตีซะมากกว่านะครับ เพราะงั้นก็จะอ่อนในเรื่องของการ heal ฟื้นฟูเลือดนะ แต่ใดๆก็ตามนะครับ โดยรวมคือเป็นตัวละครที่ เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของทีมธาตุไฟนะฮะ เพราะงั้น ยังไงก็ตามคุณต้องสร้างทีมรองอย่างน้อยหนึ่งทีมอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าให้ปั้นไปเลยนะครับ ตัวละครนี้ได้ใช้แน่นอนนะ ก็อาจจะไม่ต้องรีบปั้นขนาดนั้นก็รอในช่วงที่ทีมแรกคุณอยู่ตัวแล้ว คุณจะปั้นทีมที่สองก็มาดูตัวละครนี้อีกทีนะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ